มาแล้วค่ะ ข่าวดีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เดินทางมาทำงานต่างจังหวัด หรือว่าไม่สามารถที่จะเดินทางไปใช้สิทธิ์วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้ รัฐบาลแนะนำให้ย้ายทะเบียนบ้าน และพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านไหนที่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขแบบนี้ต้องย้ายทะเบียนบ้านแบบไหนอย่างไร ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจากทางรัฐบาลประชุมครม.ที่ผ่านมาก็มีการแต่งตั้งกรรมการชุดใหญ่สำหรับนโยบายแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทออกมาแล้ว ล่าสุดท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้มีการแถลงมติครม.สำหรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านนี้ ก็ได้กล่าวถึงวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทต้องใช้ระบบบล็อกเชน และตอนนี้พี่น้องประชาชนหลายท่านเข้าใจว่ามีแอปพลิเคชันในการลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทางรัฐบาลออกมายืนยันว่ายังไม่มีแอปพลิเคชันในการลงทะเบียนแต่อย่างใด ส่วนในเรื่องของการเล็งปรับรัศมีระยะทางในการใช้จ่าย ซึ่งจะมีการขยายจาก สี่ กิโลเมตร มีความเป็นไปได้สูง แต่ขอให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการชุดใหญ่เป็นผู้กำหนด ในส่วนของระยะทางในการใช้จ่าย ส่วนเรื่องของการกลับไปใช้สิทธิ์ตามภูมิลำเนาทะเบียนบ้านนั้น ถ้าไม่กลับแนะนำให้ย้ายทะเบียนบ้านมาใช้จ่ายในเขตพื้นที่นั้นได้เลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำหรับพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจในเรื่องของการย้ายทะเบียนบ้านไปทำงานในต่างถิ่น แต่ทะเบียนบ้านอยู่อีกที่หนึ่งแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย การกลับไปใช้เงินเรียกว่าเป็นเรื่องที่ยากและก็ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์กล่าวว่าเรายืนยันว่าอยากให้กลับไปใช้ในเขตชุมชนเดิม ถ้าท่านแทบจะไม่กลับบ้านเลย ท่านก็ย้ายทะเบียนบ้านเถอะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมาหาหนทางกันอีกครั้ง จะพูดคุยมีรายละเอียดอีกเยอะมากๆ กรณีต่างๆ เงื่อนไขต่างๆ ด้วยจะยึดถือถ้าเราเปิดช่องทางให้กับทุกคนในการปฏิบัติเราก็เดินหน้าไม่ได้ เลยอยากให้ทุกท่านปฏิบัติไปพร้อมกัน กับการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ